พบกันอีกแล้วนะคะ ภาษาไทย by ครูรสค่ะ วันนี้มีคำพื้นฐานชุดที่ 5 มาให้นักเรียนได้ฝึกอ่านกันนะคะ เด็กๆก็ทราบกันแล้วนะคะว่าจำนวนคำพื้นฐานในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 มีทั้งหมด 708 คำ ซึ่งเด็กๆต้องฝึกอ่านฝึกเขียนได้อย่างน้อย 600 คำ บัญชีคำพื้นฐานภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 มีจุดเน้นคือ พัฒนาผู้เรียนให้เกิดทักษะการอ่าน การเขียน เข้าใจความหมายของคำ เขียนคำพื้นฐานได้อย่างน้อย 600 คำ อ่านประโยคง่ายๆ เข้าใจความหมายของประโยคได้ นักเรียนพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เรามาฝึกอ่านบัญชีคำพื้นฐานชุดที่ 5 คนเก่งอ่านพร้อมคุณครูเลยนะคะ ส่วนใครที่ยังอ่านไม่ได้ อ่านตามคุณครูนะคะ เขา ขอเอาเขา เข่า ขอเอาเข่าไม้เอกเข่า เข้า ขอเอาเขาไม้โทเข้า เขียง ขอเอียงอเขียง เขียน ขอเอียนอเขียน เขี้ยว ขอเอียวอเขียวไม้โทเขี้ยว แข็ง ขอแอะงอแข็ง แข่ง ขอแองอแข็ง ไม้เอกแข่ง แขน ขอแอนอแขน ไข่ ขอไอไขไม้เอกไข่ ไข้ ขอไอไขไม้โทไข้ คด คอโอดอคด คน คอโอนอคน ค้น คอโอนอคนไม้โทค้น คบ คอโอบอคบ ครัว คอรออัวครัว ครู คอรออูครู ค่อม คออมอคอมไม้เอกค่อม คอ คออคอ คอย คออยคอย อย่าลืมฝึกอ่านบ่อยๆ ฝึกทบทวนบทเรียนนะคะ การอ่านบ่อยๆ จะทำให้เด็กๆเกิดทักษะนะคะ สำหรับชั่วโมงนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย